วงแขนหรือรักแร้ดำเกิดจากอะไรดูแลอย่างไรบ้าง สวัสดีครับหมอรุจครับ รักแร้ดำคล้ำเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือต้องหาสาเหตุก่อนนะครับที่สำคัญเลยคือภาวะ Acanthosis Nigricans นะครับจะเป็นบริเวณข้อพับรักแร้ซอกคอนะครับดำซึ่งเกิดจากหลักๆเลยที่สำคัญเลยคือหนึ่งภาวะเบาหวานนะครับสองภาวะอ้วนนะครับถ้าเกิดมีสภาวะสองภาวะมีการ Acanthosis Nigricans จากสองภาวะเนี่ยต้องแก้ที่สาเหตุคือหนึ่งรักษาภาวะเบาหวานสองลดน้ำหนักนะครับ เรื่องที่ ส่วนมากที่พบบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือภาวะ เรียกว่า contact dermatitis คือผื่นแพ้สัมผัสแล้วเกิดเป็นรอยคล้ำส่วนมากก็จะพบจากโรออนต่างๆนะครับ การรักษามี การรักษาเนี่ยหนึ่งรักษาที่สาเหตุใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นภาวะอ้วนหรือเป็นเบาหวานต้องรักษาลดน้ำหนักต่างๆนะครับสองหลีกเลี่ยงพวกโรออนที่มีผสมน้ำหอมหรือสารเคมีเยอะนะครับส่วนการรักษาอื่นๆตั้งแต่การ peeling ผลัดเซลล์ผิวนะครับการใช้เลเซอร์นะครับตั้งแต่สมัยก่อนก็จะมี Q-Switch เอ็น ดี แยก ใช่ไหมครับ ในคลิปเนี่ยหมอจะใช้เป็นตัว Picosecond Laser Discovery Picosecond Laser Mode Full Beam นะครับ ตรงพลังงานเนี่ยจะลงไปทำลายเม็ดสีนะครับ ทำให้รอยคล้ำต่างๆรักแร้หรือว่าวงแขนเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้น แต่จุดที่สำคัญเลยสำหรับการรักษาภาวะรักแร้คล้ำเนี่ยนะครับ axillary hyperpigmentation เนี่ยคือ ส่วนมากในการใช้โรออนเนี่ยจะค่อนข้างมี ทำให้เกิดรักแร้คล้ำได้ค่อนข้างเยอะทำเกิดจากอะไรเหมือนที่หมอบอกไปว่าในโรออนมันจะมีน้ำหอมนะครับแล้วก็สารเคมีต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดรอยคล้ำจากเขาเรียกว่า contact dermatitis คือผื่นแพ้สัมผัสนะครับพอผื่นแพ้สัมผัสเนี่ยเป็นระยะนานๆเนี่ยมันก็จะดำทำให้เกิด post inflammatory รอย hyperpigmentation คือรอยดำหลังจากการอักเสบของผิวหนังได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ที่มีภาวะรักแร้ดำนะครับแล้วแล้วมีแผนการรักษาด้วยเลเซอร์เนี่ยหมอจะแนะนำอย่างหนึ่งเลยคืออาจจะต้องงดใช้โรออนนะครับหรือว่าอะไรที่บรรทาที่รักแร้เราจะการใส่น้ำหอมก็จะไม่ให้พ่นรักแร้โดยตรงอ้าวแล้วอย่างนี้จะจัดการเรื่องกลิ่นเหงื่อหรือว่ากลิ่นตัวยังไงล่ะนะครับหมอจะให้งด การใช้โรออนนะครับแล้วก็น้ำหอมพ่นที่รักแร้โดยตรงแต่จะให้อาจจะใช้เป็นอลูมิเนียมคลอไรด์สเปรย์นะครับอลูมิเนียมคลอไรด์สเปรย์มันจะช่วยลดเหงื่อที่ออกที่รักแร้นะครับจะพ่นก่อนนอนแล้วตอนตอนตอนเช้าอ่ะนะครับผมมันจะไปอุดท่อต่อมเหงื่อนั่นเองนะครับส่วนกลิ่นต่างๆทำยังไงก็ให้พ่น ใช้น้ำหอมพ่นที่เสื้อผ้านะครับไม่ให้สัมผัสโดยตรงที่ผิวหนังนะครับก็จะช่วยลดโอกาสเกิดการดำคล้ำจากผื่นแพ้สัมผัสและเกิดรอยดำตามมานะครับก็จะทำให้การรักษาด้วยเลเซอร์ได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับการรักษาด้วยเลเซอร์อาจจะต้องใช้จำนวนครั้งนิดนึงนะครับอาจจะตั้งแต่ จากการศึกษาเนี่ยตั้งแต่ ห้าถึงแปด ครั้งห่างกันเดือนละครั้งนะครับเราจะมีการทาบำรุงมอยเจอไรเซอร์ต่างๆได้ด้วยนะครับแต่การรักษาเหมือนที่หมอย้ำไปต้องหาสาเหตุก่อนนะครับหาสาเหตุที่สำคัญคือภาวะอ้วนนะครับสองภาวะเบาหวานหรือว่าดื้อต่ออินซูลินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องลดน้ำหนัก ร่วมด้วยนะครับการรักษาอื่นอาจจะเป็นพวกการทากรดวิตามินเอนะครับก็ต้องทาบางๆแล้วระวังการระคายเคืองนะครับเทคนิคที่หมอว่าได้ผลดีคือการ ใช้เลเซอร์นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเหมือนที่หมอบอกว่าอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้โรลออนใช้เป็นอลูมิเนียมคลอไรด์สเปรย์พ่นแล้วก็ฉีดน้ำหอมบริเวณเสื้อแทนนะครับ